เฮ้ย เย้ ทำได้ไงอ่ะ
อ้าว นี่ยังไม่ได้ไปอัปเกรดความเร็วเป็น 30 เมกอีกเหรอ
30 เมก
ใช่แล้ว อะไรก็ช้าไปหมด เมื่ออัปเกรดอินเทอร์เน็ตจาก 10 เมกเป็น 30 เมก
ยังมีฟีเจอร์พิเศษ Speed Boost ที่เพิ่มความเร็วเน็ตทุกครั้งที่คลิก
ไม่ว่าจะโหลดเพลงหรือดูหนังก็ไม่สะดุด
เร็วเวอร์
True สุขคูณ 3 เน็ต True 30 เมก True Vision 105 ช่อง และใช้ True Move S 3G โทรชัดเพียง 799 บาท โทร 1686